ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พอดีระบบน้ำนะครับ มี ตะกอน ขุ่นเยอะมากเลยนะครับ เป็นบ่อขุดใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างที่ น้ำยังเป็น สีขุ่น ออกเหลืองนะครับ ตามสภาพภูมิประเทศนะครับ เฮียเจ้าของบ่อก็เลย อยากได้กังหันตีน้ำ มาช่วยเติมออกซิเจนให้กับ น้ำนะครับ น้ำจะได้ใสสะอาดขึ้น เรารับติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ค่าไฟศูนย์บาท ทั่วประเทศนะครับ เขตไหนจังหวัดไหนเราก็ไปครับ สามารถติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการครับ